สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ขบวน 417 ช้า 4 นาที 5 นาทีนะครับ วันนี้จะพามาถ่าย คุณปู่นะ วันนี้มาเอาดูคุณปู่นะครับ เฮ้ย 554กำลังจะออกด้วยมา 554กำลังจะออก รู้สึกว่า 554 จะรอ 417 นะครับ 554กำลังจะออกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ดูคุณปู่กันนะครับคุณผู้ชม นี่ 554อยู่ตรงนี้ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมขบวน 417 ช้านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดู 554 นะครับ 5108 ได้ คนละเลขกับเมื่อวาน 439 ได้ 1023 หรือเปล่านะ 417 มาแล้ว โอ้โห 417 มา 4 คันนะครับ ดี 1013 1031 439 ได้ 1043 นะครับ เหมือนกับว่า 417 ตามเวลานะครับ ไปเมื่อกี้คือ 417 นะครับ 418 ช้าชั่วโมงกว่าเลยอะนะครับผม วันนี้ผมมาถ่าย 418 นะครับ ก็เลยไม่ทัน 432 เฮ้ย 1043 ชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวมาถ่าย 554 กันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่าย วันไม่ได้ตั้งใจที่จะมานะครับ แต่ว่าเห็น 418 ได้คุณปู่นะครับผม GEK ก็เลยขับรถมานะครับ แล้วก็ 418 ช้าด้วยนะครับ ช้าหนักด้วยนะครับแหมทำไมมันอาถรรพ์ขนาดนี้เนี่ยขบวนนี้เนี่ยนะครับผมวันนี้ดู 417 นะครับ แล้วก็ดู 554 นะครับ แล้วก็ดู 418 นะครับ ทัน 554 เฉยเลย 54 ออกหลังเพื่อนเลยเนี่ยนะครับ ขบวน554ไม่รู้รอหลีกขบวนอะไรนะครับยังไม่ออกเลยนะครับ ผมคิดว่า ไม่ใช่รอ417แล้วอาจจะรอหลีก อาจจะเป็น517ไม่งั้นก็อาจจะเป็นรถที่มาจากสาย ลำนาลายเลยนะครับ เพราะว่ารอไม่ออกเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับเดาอย่างเดียวนะครับ นะผมน่าจะรอไม่517 517ก็ไม่น่าใช่เพราะว่า417เพิ่งไปเมื่อกี้มันปล่อยได้นะครับ แสดงว่าอาจจะรอหลีกขบวนที่มาจากสายเลยอะมาจากสายที่เขาจะไปอะนะครับผมอาจจะนะ หรือไม่ก็เขาอาจจะรอเวลาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็อาจจะดัก418อาจจะไปถ่ายตรงนู้นนะครับ418ช้าเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนะครับ 17:34 น.นะครับขบวน418ช้า65 นาทีนะครับ โอ้โหพระเจ้า ตอนนี้ช้า65แล้วนะครับ ขบวน554ก็ยังไม่ออกนะครับ เดาว่ารอหลีกนะครับเดา แต่ความเป็นจริงไม่รู้อะไรนะครับ <laughs> ถ้าไม่รอหลีกเขาออกแล้วแหละ417ไปแล้วอ่ะ อ้าว โอ้รอสัญญาณนะครับนี่ไง โอ้โหอะไรรอแล้วรออะไรตั้งนานเนี่ย ผมงงมากเลย อ่ะ ไม่ได้รอหลีกนะไปแล้วครับ อาจจะรอทางนะอาจจะรอทาง นะครับผม เพราะว่า อาจจะมีรถที่เพิ่งไปเมื่อกี้มั้งนะครับผม ก็รอนานซะเหลือเกินโอ้ควันดำปีเลยคุณผู้ชม โอ้5108นะครับ รถสินค้านะครับ โอ้โห ตึ้งตึ้งตึ้งมาเลย รถสินค้าก็รถสินค้า โอ้มืดจังเลย ไปโดนอะไรมาไม่รู้นะครับขาวๆเนี่ย โอ้ อย่าไปเข้าใกล้นะโดนเกาะไปนี่ไม่เหลือชิ้นดีนะครับเนี่ย จักอะไรจักสายจักท่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ว้าว จักสายจักท่อจักเศษเหล็กจักอะไรนะครับจักตะขอโอ้โหเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม อย่าไปหาเข้าใกล้นะครับ โดนเกี่ยวไปมันไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับเนี่ย ตัด โค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวานะครับผม นี่เริ่มจากโค้งซ้าย เอ้ยโค้งขวาอันนี้ไหม โค้งขวาปุ๊บโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายอีกไปโค้งขวาตรงนู้นอีกนะครับ นู่นครับมาไปแล้วครับ เอ้ยแล้วใครไปเกาะอะไรอยู่บนสะพานนั่นน่ะ อ๋อ โอ้โห โอเคเดี๋ยวรอดู418นะครับผู้ชม นี่ผมขับรถมาออกจากบ้านมาประมาณ5 โมงนะครับ <laughs> มาถึงนี่ประมาณ5 โมง 20 22 23ทัน417พอดี ครับ418ช้า65 นาที นะครับเมื่อวานก็ช้า เมื่อวานช้าเท่าไหร่90กว่านะครับ วันนี้ช้าน้อยกว่า วันนี้ออกต้นทางตามเวลานะครับ นี่ขนาดออกต้นทางตามเวลานะเนี่ย เดี๋ยวจะมีขบวน517นะครับเข้าสถานีชุมทางบัวใหญ่นะครับออกนนทองหลางมาแล้วนะครับ ออกนนทองหลางมาใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ10 นาทีเหรอ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ว่าจะพาไปดูสถานีป้ายอยู่รถห้วยรหัสไปดีไหมเนี่ย ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยไปวันนี้มันจะค่ำแล้วนะครับผมมาค่ำไงผมไม่ได้มาถ่าย432นะครับ439ก็ไม่ได้ถ่าย รู้สึกว่าจะมีคน เดินอยู่บนรางนะครับ เหมือนกับว่า517กำลังจะเข้านะครับคุณผู้ชม แหมจะโดนแล้ว517มายังเนี่ย เขาจะเดินไปไหนครับเนี่ย เขายังไม่ออกนะครับ อันตรายมากนะครับเดินบนรางรถไฟนอกเขตสถานีเนี่ย มาแล้วนะครับขบวน 517 นะครับ คนออกไปแล้วนะครับ แม่วันนี้มาทันรถสินค้า 2 ขบวนเลยนะครับ วันนี้ไม่ดูได้ดู 432 และ 439 นะครับ ดู รถสินค้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ หัวนี่หนัก หัวนี่ต้องแรงมากๆนะครับ ผ่อนมานะครับ แสดงว่ามันเป็นทางลงเนินใช่ไหม คนนะมีคนจะข้าม เขาไม่น่าข้ามหรอกมั้ง โย่517ไปแล้ว ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็รถปูนนะครับ ไม่รู้จะจอดรับอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงบัวใหญ่เกือบ6 โมงเลยนะครับ จอดรับอะไรอ่ะ ไม่จอดหรอ จอดดิ เสียงยิกยิกยิกเยียก จะวิ่งไปก็ไกลซะเหลือเกิน โอ้โห ไม่รู้จอดรับอะไรนะครับ เดินไปดูกัน เดินไปเรื่อยๆอ่ะ เอาออกแล้ว จอดแล้วก็ออกนะครับ 517นะครับ โอ้ไกลๆนั่นคือหมอกและฝุ่นนั่นน่ะ ไปแล้วครับ ขบวน 517 ออกประมาณ 50 นิดๆนะครับ เดี๋ยวรอดู 418 นะครับขบวนสุดท้าย เดี๋ยวผมว่าจะไปถ่าย ใกล้ๆแหละ ไปถ่ายที่เดิมนั่นแหละ ฟังเสียงกัน 6:15นะครับ ตอนนี้ โผล่แล้วครับขบวน 418 ไม่รู้ได้คุณปู่หรือเปล่า GEK ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะผม โผล่แล้วนู่นอยู่ป้ายอยู่รถเนินสวัสดิ์แล้วนะครับ ผู้โดยสารยืน รอรถแบบ รอแบบมีความหวังนะครับ รอ รถช้าชั่วโมงกว่าเลยนะครับ 72 นาทีนะครับ 72 นาที ไฟเหมือน ใช่ GEK ไหมน่ะคุณปู่ใช่ไหมน่ะ คุณปู่คันนี้น่าจะเป็นคุณปู่ที่อยู่ สถานีนครราชสีมาอยู่แล้วนะครับ ดูแต่ไกลๆเลยนะครับ นี่ครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะเหมือนหน้าเล็กๆเรียวๆเหมือน RHN เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับนี่ครับคุณปู่ครับมาแล้วครับ นี่ครับส่องไฟแล้วนะครับ เพราะว่าตามจริงใช้ธงก็ได้นะครับ แต่ว่าไฟก็มองเห็นเหมือนกันมาแล้วครับมาแล้วครับ อือหือ คุณปู่ครับ คุณปู่ครับโอ้โหดับไฟ เบรกครับเบรกอือหืออือหือ โอ้โห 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 โอ้ ปู่จริงๆนะครับ เครื่องเบามากเลยอ่ะ เหมือนดับไปเครื่องนึงนะครับ โอ้เหมือนดับไปเครื่องนึงนะครับ เอาเดี๋ยวฟังเสียงเลยนะครับ เขียวแล้วนะครับเดี๋ยวเซ็นอันนี้อยู่
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้สัญญาณเป่าขบวนรถ
หวีดดังไหมเนี่ย
ขบวน
หวีดดัง
การบินไทย
ช่างเครื่องขับนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้4043นะครับดับไปหนึ่งเครื่องนะครับ โอ้โห แล้วดีเซลรางไปไหนเนี่ย นครราชหนองคายนครราชสีมานะครับ ไม่เติมน้ำก่อนนะ แหม ไม่เติมน้ำเหมือนดีเซลรางเลย ไปแล้วนะครับผม ช้าน่าจะ73 74 75ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ73นาทีไปตีไปนะครับ ตอนนี้6 โมงเกือบ20แล้วนะครับ ไปแล้วครับผมขบวน418นะครับ เมื่อวานถึงปลายทางช้า100กว่านะเมื่อวานถึงบัวใหญ่ช้า90นะครับ แหมโห <laughs> ดับไปหนึ่งเครื่องนะครับลากไม่ค่อยออกเลย โอเคครับผมสวัสดีครับมาดูแค่นี้แหละ